สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะวันนี้ก็มาพบกับครูสุอีกครั้งหนึ่งในรายวิชาสุขศึกษาสำหรับวันนี้นะคะครูสุจะพูดถึงเรื่องสารเสพติดนะคะนักเรียนอ่ะเราไปดูกันเลยนะคะสารเสพติดคืออะไรนักเรียนฟังค่ะสารเสพติดก็คือสิ่งที่เมื่อเข้าสู่ร่างกายนะคะแล้วจะทำให้ติดต้องการได้รับสิ่งนั้นเรื่อยๆในปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งเป็นอันตรายต่อร่างกายและจิตใจอย่างรุนแรงนะคะนักเรียนอ่ะทีนี้ต่อไปเรามาดูนะคะสาเหตุของการติดสารเสพติดสาเหตุของการติดสารเสพติดนั้นนะคะมีหลายสาเหตุด้วยกันเรามาดูสาเหตุที่หนึ่งก็คือการที่เราเนี่ยถูกหลอกลวงหรือถูกเพื่อนเนี่ยชักชวนจากผู้อื่นนะคะอ่ะอันที่สองข้อที่สองคือความอยากรู้และอยากลองนะคะข้อที่สามเลียนแบบพฤติกรรมของคนในครอบครัวหรือคนที่ตนเองชื่นชอบที่มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะคะที่ไม่ดีนั่นเองอย่างเช่นนักแสดงหรือนักร้องนะคะอันนี้คือสาเหตุของการติดสารเสพติดนะคะนักเรียนอ่ะทีนี้นักเรียนมาดูเห็นไหมคะเห็นรูปไหมรูปต่างๆอันแรกเลยเป็นรูปใบยาสูบเอามาทำอะไรก็เอามาอบหรือตากแห้งแล้วหั่นเป็นฝอยๆนะคะเอามาอ่าเขาเอามาเป็นเอามาเป็นอ่าแบบเนี้ยเอามาทำแบบเนี้ยเราเอาใบยาสูบที่สดๆเนี่ยแล้วเราเอามาอบพออบแล้วพอมันแห้งๆเราก็เอามาตากแห้งแล้วหั่นเป็นฝอยๆอันนี้เขาเรียกว่ายาสูบนะคะที่เอามาทำเป็นบุหรี่นะคะอ่ะต่อไปทีนี้เขามาดูต่อไปเขาก็เอามาม้วนกับกระดาษเพื่อเอาไว้สูบนี่คือบุหรี่นะคะก็จะกลายเป็นบุหรี่แบบนี้นะคะนะทีนี้เรามาดูนะคะเรามาดูว่าในบุหรี่เนี่ยนะคะในบุหรี่แต่ละมวนเนี่ยหนึ่งมวนเนี่ยมันมีสารอะไรบ้างที่อยู่ในบุหรี่นะคะก็มีนิโคตินนิโคตินคืออะไรเป็นสารที่ใช้ในยาฆ่าแมลงนะคะอ๋ออันตรายนะไซยาไนด์ไซยาไนด์ก็คือเป็นปกติใช้เป็นยาเบื่อหนูเห็นไหมคะอันตรายมากต่อไปแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์แก๊สอันนี้ซึ่งอยู่ในควันจากท่อไอเสียรถยนต์ไม่มีอะไรดีเลยใช่ไหมคะอ่ามีแต่อันตรายทาทาสารนี้หรือน้ำมันดินซึ่งใช้ราดปูผิวถนนเป็นไงโอ้แล้วเขาเอามารวมมาเป็นบุหรี่เพราะฉะนั้นบุหรี่ดีไหมคะอ่าไม่ดีเลยนะคะไม่ดีเลยนะไม่มีอะไรดีเลยไม่มีประโยชน์ด้วยอ่ะ ใช่ค่ะทีนี้เรามาดูโทษและอันตรายของบุหรี่กันโทษและอันตรายของบุหรี่นักเรียนเห็นภาพไหมคะเห็นภาพปอดที่ครูสุเอามาให้ไหมอ่าทำให้เป็นโรคมะเร็งปอด ถุงลมโป่งพองโรคหัวใจ และโรคหลอดลมอักเสบ นะคะอันนี้คือโทษและอันตรายของบุหรี่ เอาเหรอคะอ่าได้ค่ะ อ่าบุหรี่ทำลายปอดเนาะนักเรียนเห็นปอดแล้ว ใช่ค่ะอ่ะทีนี้ครูสุถามหน่อยหญิงตั้งครรภ์ถ้าได้รับสารอ่าได้รับควันบุหรี่เป็นเวลานานทำให้มีโอกาสแท้งลูกได้ไหมคะได้อันตรายนะคะทารกที่คลอดออกมาตัวก็จะเล็กกว่าปกติหรืออาจจะพิการได้นะคะถ้า ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์เขาได้รับสารเสพอ่าได้ควันได้ควันบุหรี่สูดควันบุหรี่เข้าไปนะคะเด็กอาจจะพิการหรือตัวคลอดออกมาตัวเล็กได้นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกลิ่นบุหรี่ กลิ่นบุหรี่หอมหรือเหม็นคะนักเรียน อ่าเหม็นเพราะฉะนั้นนะคะการสูบบุหรี่นอกจากจะเกิดโทษต่อตนเองแล้วนะคะจำไว้เลยยังทำยังทำให้อากาศเป็นพิษและสร้างความรำคาญให้กับคนอื่นอีกด้วยนักเรียนรำคาญไหมคะ เนาะเออรำคาญนะคะเวลาเราได้กลิ่น ใช่ค่ะอ่ะทีนี้เรามาดูวิธีการป้องกันและโทษจากอันตรายของบุหรี่กันบ้างเราจะทำยังไง ปฏิเสธไม่เอานะคะไม่สูบนะคะนะไม่อยู่ใกล้ชิดกับผู้ที่สูบบุหรี่นะคะและไม่ทดลองสูบบุหรี่เมื่อมีผู้ที่ชักชวนให้ไปสูบบุหรี่ต้องรีบปฏิเสธทันทีด้วยเสียงหนักแน่นว่าไม่ ไม่ยุ่งไม่สูบนะคะปิดหูปิดตาปิดจมูกปิดปากไม่ต้องฟังเสียงเขาปิดตาถ้าเขาทำให้ดูทำท่าทำทางให้ดูปิดจมูกถ้าเขาแบบสูดควันแล้วก็ปิดจมูก เราจะได้ไม่ได้ได้กลิ่นเข้าไปนะคะปิดปากถ้าเขาถามว่า สักมวนไหมทดลองไหม ไม่ต้องปฏิเสธไม่ไม่ยุ่งวิ่งหนีเลยนะคะไปหาพ่อแม่เลยไปหาผู้ใหญ่ที่ใกล้ชิดเลยนะคะอ่ะขอร้องบุคคลใกล้ชิดให้เลิกสูบบุหรี่โดยเฉพาะคนในครอบครัวหรือเพื่อนถ้านักเรียนมีครอบครัวที่บ้านสูบบุหรี่นักเรียนก็บอกพ่อเลิกบุหรี่เพื่อหนูหน่อยเธอหนูอยากอยู่กับพ่อนานๆเออ เหรอคะอ่ะก็บอกคุณพ่อว่ามันไม่ดีนะคะ เออใช่นะคะนะก็บอกว่าพ่อมันไม่ดีต่อสุขภาพนะเลิกเถอะมันเป็นอันตราย อ่ะ ค่ะ ทีนี้นักเรียนค่ะถ้ามีโรงเรียนมีร่วมกิจกรรมต่อต้านยาเสพติดกับโรงเรียนหรือชุมชนนักเรียนก็เข้าร่วมนักเรียนจะได้เห็นว่าโทษของมันเป็นยังไงนักเรียนจะได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะจะได้ร่วมกิจกรรมและจำไว้ว่าวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมเป็นวันงดสูบบุหรี่โลกนะคะจำไว้นะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ครูสุก็ขอจบเพียงเท่านี้และครูสุก็มีใบงานให้นักเรียนทำด้วยนะคะอย่าลืมทำและส่งในกลุ่มส่งงานวิชาสุขศึกษาชั้นป สอง นะคะสวัสดีค่ะ